สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ นางสาววรินญาพนมวัฒนสิทธิ์ค่ะครูผู้สอนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เอาไว้ใช้ฝึกเด็กๆนะคะ เองที่บ้านในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะ หรือในช่วงของวันปิดเรียนนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ของเรานะคะ ผู้ปกครองนะคะสามารถหาได้เองง่าย ๆนะคะ จากที่บ้านค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือไม้หนีบผ้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องนะคะ ภาชนะอเนกประสงค์นะคะ ที่ผู้ปกครองสามารถหาเองได้หรือจะใช้เป็นตะกร้าก็ได้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะก็คือให้ เด็กๆนะคะ ฝึก หนีบนะคะ ใช้นิ้วโป้งมือและนิ้วชี้นะคะ ในการ หนีบแบบนี้นะคะ ลงไปที่ภาชนะแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆฝึกแบบนี้นะคะ โดยมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือนะคะ ผู้ปกครองนะคะสามารถเพิ่มความยากให้กับเด็กๆได้นะคะ อย่างเช่นกำหนดสีนะคะ อย่างเช่น ให้เด็กๆหนีบสีฟ้านะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ หยิบสีฟ้าแล้วก็มาหนีบที่กล่องแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆหยิบสีชมพูนะคะ ก็ให้เด็กๆหยิบสีชมพูแบบนี้ค่ะ ให้หยิบสีเขียวนะคะ ก็ให้หยิบสีเขียวขึ้นมาหนีบแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างตาและมือนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วย แล้วก็สมาธิด้วยนะคะ ผู้ปกครองสามารถใช้ฝึกเด็ก ๆ ได้เองที่บ้านเลยนะคะครูออนก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ